สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูอิ๋วเยาวภาหาสิริอีกแล้วเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ในหน่วยเรื่อง การดูแลรักษาชุมชนนะคะ เด็กๆทราบหรือไม่ว่าการดูแลชุมชนของเรานั้นต้องทำอย่างไรบ้าง ถ้าเด็กๆยังไม่รู้ เราไปเรียนกันพร้อมๆกันเลยค่ะ การปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดีต่อชุมชน ช่วยกันเก็บใบไม้สิ่งของที่ทิ้งแล้ว และทิ้งขยะให้ลงถังค่ะ เด็กๆสามารถทำกันได้ไหมคะเด็กๆ 2. การปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดีต่อชุมชน ช่วยกันปลูกต้นไม้ เพื่อให้ชุมชนเราร่มรื่นนะคะเด็กๆ เด็กๆเคยช่วยชุมชนปลูกต้นไม้ไหมคะ เด็กๆเห็นแล้ว เด็กๆรู้สึกอย่างไรบ้างคะเด็กๆ การปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดีต่อชุมชน มีจิตสาธารณะ ช่วยชุมชนให้น่าอยู่ค่ะ เด็กๆทำได้ไหมคะ มีใครบ้างที่ช่วยกันทำความสะอาดวัดคะ เด็กๆเคยไปทำความสะอาดวัดกันไหมคะเด็กๆ เราจะมาดูกันนะคะว่าการคัดแยกขยะเด็กๆจะต้องทำยังไงบ้าง เด็กๆสังเกตเห็นถังขยะไหมคะ ถังขยะสีอะไรคะเด็กๆ สีเขียว เด็กๆรู้หรือไม่ว่าถังขยะสีเขียวนี้ใช้สำหรับทิ้งอะไรคะเด็กๆ ในถังขยะสีเขียวนี้ก็คือเป็นขยะรับรองขยะที่เน่าเสียนะคะเด็กๆ และย่อยสลายได้เร็ว สามารถนำมาใช้ทำปุ๋ยได้ค่ะ เด็กๆมาดูขยะถังที่สองกันนะคะ สีอะไรคะเด็กๆ สีเหลืองภาษาอังกฤษว่าอะไรคะเด็กๆ ยังจำกันได้ไหมคะ ลองตอบให้คุณครูชื่นใจหน่อยสิคะเด็กๆ Yellow เก่งมากค่ะเด็กๆ Yellow นั่นเองเก่งมากเลยค่ะเด็กๆ ถังขยะสีเหลืองนี้คือถังขยะทั่วไป รับรองขยะย่อยสลายไม่ได้นั่นเองค่ะ ไม่เป็นพิษและไม่คุ้มค่ากับการรีไซเคิล เช่น ถุงพลาสติกห่อขนม ซองบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ถุงพลาสติก โฟม และฟอยล์ที่เปื้อนอาหารต่างๆค่ะ เมื่อเด็กๆรู้แล้ว เด็กๆสามารถปฏิบัติตามสีของถังขยะทิ้งขยะให้ถูกต้องได้ไหมคะ ต่อไปเราจะมาทำความรู้จักกับถังขยะสีแดงใบนี้นะคะ สีแดงภาษาอังกฤษ เรียกว่าอะไรคะเด็กๆ ช่วยกันตอบหน่อยค่ะ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ สีแดงภาษาอังกฤษ เรียกว่า red สีแดง เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ มาดูถังขยะสีแดงนะคะเด็กๆ สีแดงภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรคะเด็กๆ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ สีแดงภาษาอังกฤษ red สีแดงภาษาอังกฤษค่ะ ตบมือให้ตัวเองค่ะเด็กๆ เด็กๆรู้หรือไม่ว่าถังขยะสีแดงนี้ เอาไว้ใช้ทิ้งขยะประเภทไหนคะเด็กๆ เด็กๆลองช่วยกันทายดูสิคะเด็กๆ ถังขยะสีแดงนี้คือขยะที่มีอันตรายต่อสิ่งมีชีวิตและสิ่งแวดล้อม เช่น ขวดยา ถ่านไฟฉาย กระป๋องสีสเปรย์นะคะ กระป๋องยาฆ่าแมลง ภาชนะบรรจุสารต่างๆที่มีอันตรายนะคะ เด็กๆสามารถปฏิบัติแยกขยะตามสีกันได้ไหมเอ่ย ครูอิ๋วเชื่อว่าเด็กๆทุกคนคงสามารถแยกขยะตามสีทิ้งขยะให้ถูกที่ได้นะคะ เรามาดูถังขยะสีต่อไปเลยนะคะ สีอะไรคะเด็กๆ เก่งมากเลยค่ะ สีฟ้า สีฟ้าภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรคะเด็กๆ เก่งมากเลยค่ะ สีฟ้าภาษาอังกฤษเรียกว่า Sky Blue สีฟ้านั่นเองค่ะ สีฟ้า ถังขยะสีฟ้านี้ใช้สำหรับทิ้งขยะประเภทไหนคะเด็กๆ เด็กๆลองทายดูสิคะ ว่าต้องทิ้งขยะอะไรบ้าง เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ ถังขยะสีฟ้านี้คือถังขยะที่สามารถนำมารีไซเคิลได้หรือขายได้ เช่นอะไรบ้างคะเด็กๆในถังขยะ ขวดสีเขียวเป็นขวดแก้ว สีเหลืองนั่นก็คือกระดาษ และสีใสๆนั้นก็คือพลาสติกและโลหะนั่นเองค่ะ เด็กๆสังเกตรูปเห็นไหมคะ มันจะมีรูป 3 เป็นลูกศรนะคะ 3 อันนะคะเด็กๆเขาเรียกว่าลูกศรนี้สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้รีไซเคิลนั่นเองค่ะ เด็กๆสามารถแยกขยะและทิ้งขยะให้ถูกที่ได้ไหมคะเด็กๆ ถ้าเด็กๆทิ้งขยะให้ถูกที่ เด็กๆจะเป็นเด็กดี แล้วก็ชุมชนของเราก็จะน่าอยู่นั่นเองค่ะ เด็กๆสามารถทำได้กันไหมคะ ใครทำได้ ถือว่าเก่งมากเลย เด็กๆคุยเก่งอยู่แล้วนะคะ คุณครูเชื่อว่าเด็กๆทุกคนต้องสามารถแยกขยะแล้วก็ทิ้งขยะให้ถูกที่ได้ค่ะ แล้วก็เด็กๆสามารถรักษาชุมชนของตัวเองให้สะอาดและปลอดภัยค่ะ สรุปกิจกรรมเสริมประสบการณ์ เรื่องการดูแลรักษาชุมชนค่ะ กิจกรรมศิลปะในวันนี้ก็คือ ให้นักเรียนกากบาททับภาพอาชีพให้สัมพันธ์กับรูปภาพที่กำหนดค่ะ มีอยู่ทั้งหมด 3 อาชีพนะคะ เด็กๆ เห็นไหมคะข้างบน คืออาชีพอะไรคะเด็กๆ เด็กๆ กากบาททับภาพได้เลยนะคะ ง่ายใช่ไหมคะเด็กๆ เด็กๆ ลองทำดูกันนะคะ มีอยู่ 3 ภาพนะคะ แล้วก็มีภาพด้านบน 1 ภาพ ภาพด้านบนคือ โรงพยาบาล ต้องเป็นอาชีพอะไรคะ เด็กๆ เห็นภาพด้านบนนะคะ มีพระ พระต้องคู่กับสถานที่ไหนคะ เด็กๆ กากบาททับภาพแล้วระบายสีให้เรียบร้อยเลยนะคะ สำหรับกิจกรรมวันนี้ก็จบลงแล้วนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ